สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ช่วง 1-10 ธันวาคมค่ะ 10 วันสั้นๆเองนะ มาดูกันนะคะว่าความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ ขอขอบคุณด้วยใจจริงๆนะคะ มาดูค่ะ มาดูกันซิวันพุธจะมีอะไรดีบ้างเอ่ยก่อนจะปีใหม่ละ ว้าว คิดถึงใครอยู่เอ่ยคะวันพุธ มองเห็นว่าเป็นแบบนั้นนะ อารมณ์ชาววันพุธรู้สึกว่าคุณเหงาเหงาเบื่อเบื่อด้วยอะค่ะนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยว่าคุณอาจจะ คิดถึงใครบางคนอยู่คนที่เขาเดินออกจากชีวิตคุณไปอะนะ มีเรื่องการเดินออกชีวิต มีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่เรามองเห็นว่าตอนนี้ตัวคุณอะ เหมือนกับเริ่มนะ ทำไมมองเห็นชาววันพุธ เหมือนกับเริ่มรู้สึกว่า จะพยายามไม่คิดเยอะแล้วค่ะ เริ่มรู้สึกว่าทำไมมันเริ่มจะชิวๆละประมาณนี้นะคะ เป็นเพราะว่าคุณ คิดมานานแล้วก็รอมานานนะคะ เป็นคนทางไกลด้วยนะที่มองเห็นนะคะ มองเห็นว่าคู่ของคุณหรือคนรักของคุณนะเป็นคนทางไกลหรือแม้กระทั่งว่ามีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องแดนไกลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มันเหมือนกับรอนานอะรอแล้วรอเล่ารอแล้วบอกว่ามันไม่เป็นผลนะคะยิ่งรอยิ่งเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมยิ่งรอมันเหมือนกับความรู้สึกมันยิ่งผิดหวังอะไรประมาณนี้ทำให้รู้สึกว่าตอนนี้ชาววันพุธ วิตกกังวลหน่อยๆด้วย พอนี่ตกกังวลไปวิตกกังวลมาตัวคุณกลับกลายมาคิดว่า จะไม่พยายามคิดแล้วอะพยายามชิวๆพยายามปล่อยวางแล้วอะนะคะ ว้าวสองใบเลยอะ สองใบก็สองใบโอเค พยายามปล่อยวางจริงค่ะพยายามอยู่กับงานกับเงินของคุณพยายามคิดแล้วล่ะเราเห็นชาววันพุธคุณคิดว่า คอยดูนะอะไรประมาณนี้อยู่คนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะฉันจะอยู่กับงานอยู่กับเงินไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้นะคะ เหมือนกับว่าเขาคนนั้นของคุณอ่ะมันมีเรื่องราวมีเรื่องราวการไม่ลงรอยกันด้วยนะบางทีน่ะแล้วก็เป็นฝ่ายออกจากชีวิตคุณไปดื้อๆหรือเปล่าโดยที่ว่าไม่ยอมมาเคลียร์อะไรหรือเปล่าคะนั่นแหละคือตัวตนของเขาคนนั้นของคุณนะที่คุณรู้สึกรับรู้ได้แล้วมาดูเขาบ้างค่ะนะคะว่าคนคนนั้นของชาววันพุธเป็นยังไงบ้างเอ่ย ว้าย ดูเหมือนเขาอยากติดต่อคุณหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวดูซิว่าใช่ไหมโอเค น่าจะเป็นไปในทิศทางนี้นะคะเรามองเห็นว่า ด้วยทั้งหลายทั้งปวงจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะอารมณ์นะ เพราะอารมณ์แบบว่าเขาก็ไม่ คาดคิดหรอกว่ามันจะเป็นแบบนี้นะคะเนื่องด้วยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจริงๆมันมั่นคงมาระดับหนึ่งแล้วว่าแล้วอีกอย่างเรามองเห็นว่าคุณกับคู่ของคุณเนี่ยก่อนหน้านี้ เคยคิดวางแผนร่วมสร้างครอบครัวร่วมสร้างอนาคตด้วยกันแล้วนะคะ แต่มันก็เกิดเหตุ ปัญหาผิดหวังขึ้นมาตัวเขาก็ผิดหวังนะคะตัวเขาก็ผิดหวังจริงๆผิดหวังแล้วก็มีเหตุที่ว่าต้องเป็นฝ่ายหนีไปซะดื้อๆเพราะมันขึ้นมาว่าหนีไปซะดื้อๆนะคะ ดูสิ ยูขึ้นมาพร้อมกันเลยอะหนีไปซะดื้อๆโดยที่เขาก็ไม่คิดว่าเขาต้องทำแบบนี้นี่คือตัวตนของเขานะคะ เดี๋ยวมาดูว่าความในใจของเขาบ้างดีกว่ากับคุณบ้างดีกว่าจะเป็นยังไงบ้างนะแต่เรามองเห็นอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าทำไมมันเป็นเพราะอารมณ์นะคะเนี่ยเป็นเพราะอารมณ์ใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูนะคะ ความในใจของชาววันพุธค่ะจะสื่ออะไรให้คนรักของคุณรับรู้บ้าง ไม่อยากคิดแล้วอะเรามองเห็นว่าชาววันพุธคุณไม่อยากคิดไม่อยากอะไรแล้วคุณแค่ว่ารอวันเวลาเฮ้ยทำไมไอ้เรื่องที่มันคาใจของคุณอยู่นี้ทำไมมันเศร้าหมองคุณจะหลุดออกไปสักทีนะคะเนื่องด้วยมันเกิดการแบบว่าเหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันถอยห่าง เรามองเห็นความสัมพันธ์ถอยห่างนะ แล้วเราก็มองเห็นว่าเหมือนเจอการบล็อกด้วยเกิดมาแล้วค่ะหนีไปซะดื้อๆแล้วบล็อกด้วยนะคะมันก็เลยทำให้ชาววันพุธตอนนี้คุณอยู่จริงๆคุณก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่ เขาเรียกว่าจะทำอะไรได้นอกจากว่าพยายามอยู่ให้เป็นพยายามอยู่ให้ได้โดยที่ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้แล้วคุณก็แค่คิดว่าสักวันหนึ่ง จะมีโอกาสนะคะคุณก็แบบว่าเหมือนกับปล่อยเป็นไปตามโชคชะตา ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสก็จะได้มาเจอกันเองอะไรประมาณนั้นที่คุณคิดนะ เนี่ยเห็นไหม จริงๆขึ้นมาแบบนี้ความรักของคุณเนี่ย คุณคิดว่า ถ้ามีโอกาสจริงๆเดี๋ยวเขาก็วนกลับมาหาเราเองพยายามปล่อยวางแล้วอะนะคะเนื่องด้วยตรงนี้มันมีการบล็อกกันด้วยนะเรามองไม่เห็นเลยว่าจะติดต่อนะเนี่ยค่ะแล้วอีกอย่างนึงก็คือการที่เขาไปแบบ ทิ้งปัญหาไว้อะ ไปซะดื้อๆนะคะด้วยหนึ่งอาจจะมีปัญหาอะไรกันบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ลงรอยกัน เดี๋ยวมาดูนะ จริงๆแล้วเราก็มองเห็นว่าชาววันพุธคุณพยายามทำใจหรือเปล่าพยายามทำใจปล่อยวางอะว่าอะไรจะเกิดก็เกิดเดี๋ยวจะเจอก็คงได้เจอกันเองเนี่ยที่มองเห็นนะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่า หัวใจของเขาค่ะอยากจะสื่ออะไรให้ชาววันพุธฟังบ้างนะคะ ว้าว เขาบอกว่าเขารู้แหละค่ะว่าปัญหามันคืออะไรอ่ะเขารู้กระทั่งว่าเขาก็ไม่ยอมเคลียร์ปัญหาด้วยเขาก็ทิ้งปัญหานั้นไว้นะคะแล้วเราก็มองเห็นว่าเขาคิดถึงคุณไหมเราเชื่ออย่างหนึ่งแหละค่ะว่าคนคนนั้นของชาววันพุธเขาก็ยังมีใจคิดถึงคุณเก็บคุณไว้ลึกสุดใจจริงๆอ่ะโดยที่บางทีเขาไม่สามารถจะแสดงออกให้ใครรับฟังได้นะคะ อยากมีความเป็นครอบครัวด้วยกันกับคุณแต่ตรงนี้ เนี่ยค่ะเขาคิดว่ายังไงเสียถ้ามีใครถ้าเขาจะมีครอบครัวหรือถ้าเขาจะมีใครเขาก็ยังมีคุณนะคะยังคงที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรยังคงที่ ไม่มีใครสามารถมาแทนที่คุณได้นะคะณตรงนี้ที่หัวใจเขามอบให้เพียงแต่ว่าเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยมันกลับกลายเป็นหนึ่งการ ทางไกลแล้วล่ะ หรือไม่แม้แต่กระทั่งว่ามันไม่สามารถทำอะไรณตรงนี้ได้ที่เขาฟ้องขึ้นมานะคะว่า เรื่องราวมันอาจจะเคยจบกันมาแล้วแล้วจบกันมาแบบไม่สวยด้วยนะคะ แล้วเราก็เห็นว่าภายในใจเขาคิดถึงคุณจริงๆมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่า เขาคิดว่าที่มันจบมาเพราะว่า เป็นฝ่ายชาววันพุธเองหรือเปล่าคะที่แข็งใส่นะคะหรือแม้แต่กระทั่งเขาอะค่ะที่แข็งใส่คุณนะคะด้วยความที่หนึ่งอาจมีการเห็น เรามองว่าที่มันเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะตัวเขาเองก็ได้ที่หนึ่งแอบมีการเห็นแก่ตัวเล็กๆนะคะแล้วก็มันไม่สามารถอยู่ในสถานการณ์ที่ทำอะไรได้ด้วยนอกจากคิดถึงคุณก็ยังอยากมีคุณนะคะยังอยากมีคุณเดินเคียงข้างไปในอนาคตแต่ทำได้แต่เก็บไว้แล้วก็ทำได้แต่คิดถึงในใจเท่านั้นเองตอนนี้ที่เห็นนะ มันเกี่ยวเนื่องมาจากหนึ่งที่มองเห็นเลยอะทำไมขึ้นระยะทางตลอดและอีกอย่างหนึ่งเราก็เห็นว่า ช่วงนี้ไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆนอกจากว่าเขาพยายามเก็บหอมรอมริบสร้างฐานะตัวเองนะคะสร้างฐานะตัวเองเพื่ออยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่เห็นอยากได้บ้านหรือเปล่าก็ไม่ทราบอยากได้รถด้วย ที่เห็นนะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าแนวโน้ม10วันนี้ค่ะว่าจะก่อเหตุหรือมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง10วันสั้นๆเองนะคะของชาววันพุธนะ ว้าว ชาววันพุธรู้ด้วยนะว่าเขาไม่เคลียร์ปัญหาและคุณก็ยังรู้ว่าปัญหาคาราคาซังอยู่ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นมาตลอดเลยค่ะว่า มันเขาเรียกว่าอะไรเดีย ตอนนี้มันเหมือนสถานการณ์ต่างคนต่างอยู่ด้วยหนึ่งอย่างสองคือมีความห่างไกลกันหนึ่งอย่างด้วยนะคะความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็ยังคาราคาซังกันอยู่คุณก็แค่ว่ารอวันเวลาเท่านั้นเองแต่ในการรอวันเวลาของคุณอ่ะมันมีความรู้สึกว่าตัวคุณเริ่มจะชิลแล้วไงเริ่มจะคิดได้ว่าโอเคถ้าจะเจอมันก็คงได้เจอกันเองอะไรประมาณนี้แล้วก็ยังมองเห็นชาววันพุธยังไงเสียคุณก็ยังต้องคิดถึงเขาอยู่วันยังค่ำนั่นแหละเพียงแต่ว่าจะให้คุณเป็นฝ่ายลงให้เขาไหมเราก็มองว่าคุณก็ศักดิ์ศรีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะคะเรามองเห็นว่าคุณก็ศักดิ์ศรีค้ำคอน่ะ ไม่ลงให้ด้วยไม่ง้อด้วยรออย่างเดียวรอเขามาเคลียร์ปัญหาคาใจกันเท่านั้นเองค่ะ นะคะ รอการกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยที่คุณไม่ยอมทำอะไรเลยเนี่ยแล้วมันจะมีไหมดูสิคะ โอเค เรามองว่า10 วันนี้ชาววันพุธยังไงเสียเรามั่นใจว่าคุณก็ยังรอการกลับมา เริ่มต้นใหม่นะคะมาเคลียร์หัวใจกันแล้วมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะเรามองเห็นความคิดของคุณอ่ะมันก็ยังวนเวียนหรือสถานการณ์ของคุณมันก็ยังวนเวียนอยู่กับเขาอยู่ นั่นแหละหรือ ถึงแม้ว่าต่างคนต่างอยู่หรือแม้กระทั่งว่าตอนนี้สถานภาพมันเหมือนกับว่าห่างเหินแล้วก็ตามแต่เราก็ยังมองไม่เห็นว่า ก่อนนะคะขอดูนิดนึง โอเค เรามั่นใจอยู่อย่างว่าชาววันพุธยังไงก็รอเขาค่ะนะคะด้วยความที่คุณคิดถึงอ่ะและคุณก็ยังไม่ได้ปล่อยวางอะไรนักหนานักหรอกเรามองเห็นว่าคุณก็ยังคงเสียดายความรู้สึกให้เขาด้วยนะคะมีความหวังกับเขาเต็มเปี่ยมอ่ะแต่มันเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงขึ้นมาเกิดเหตุการณ์ต่างคนต่างอยู่แล้วเราก็มองเห็นว่ามันมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะมันก็เลยอาจจะเป็นอุปสรรคตรงนี้นิดนึงแค่ว่าวันพุธรอเขากลับมาเคลียร์แต่รอในสถานะที่เริ่มจะทำใจแล้วเริ่มที่ว่า เริ่มที่จะพยายามอยู่ให้นิ่งที่สุดแล้วนะคะ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาทำคุณผิดหวังไว้เยอะเนี่ย มันขึ้นมาแบบนี้นะ ว่าทำเรื่องราวให้ผิดหวังกันเยอะเหลือเกินทำให้แบบว่าทำไมดูเหมือนคุณน้อยอกน้อยใจไม่ทราบที่ว่าทุ่มเทไปให้แล้วอะแล้วสิ่งที่เขาให้กลับคืนมาทำไมเขาทำกับเราแบบนี้อะไรประมาณนั้นนะคะแต่ก็ไม่วายคิดถึงแล้วก็รอบอกให้รู้เลย ว่ายังไงคุณก็รอค่ะความคิดคุณยังวนเวียนอยู่ถึงแม้กระทั่งตอนนี้หน้าที่การงานการเงินของคุณอะเรามองว่ามันมีอะไรดีๆเข้ามานะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ขอดูบ้างค่ะเขาคนนั้นของคุณค่ะ คิดถึงอ่ะอยากเจอเอาง่ายๆเลยตอนนี้ คิดถึงจริงๆค่ะไม่ต้องเปิดต่อก็ได้อยากติดต่อด้วย อยากติดต่อด้วยค่ะเขาอาจจะเริ่มรู้ตัวเองแล้วก็ได้นะคะว่าเขาก็ยังไงเขาก็ยังไม่ลืมคุณ จริงหรือเปล่าเอ่ยขอดูหน่อย คิดถึงอยากติดต่อแต่ก็อยู่ในสถานะที่ไม่สามารถทำอะไรได้อ่ะเขาก็เลยพยายามนี่ โอเคไม่ต้องพูดต่อ ไม่อยู่ในสถานะทำอะไรได้ค่ะนะคะคือทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่พยายามนิ่งอ่ะพยายามพอทุกครั้งที่คิดถึงคุณทีไรเขาก็จะรู้สึกเศร้านะคะแต่เขาทำอะไรไม่ได้จริงๆเขาก็แค่ว่าสักวันคงมีโอกาสได้ติดต่อพูดคุยกัน ว้าวโอเคค่ะ เราเห็นว่า ทำอะไรไม่ได้นะคะได้แต่เก็บคุณไว้นะคะเก็บคุณไว้ปิดเงียบเลยและเขาก็เรามองเห็นว่าทำไมเขาทำตัวแบบลึกลับจัง หรือหนีคุณไปแบบที่ว่าไม่ยอมติดต่อตรงนี้ที่มันเป็นอุปสรรคก็เป็นไปได้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณไหมเรามองว่าเขาคิดถึงคุณยังไงก็คิดถึงนะคะ ตรงนี้ที่เห็นนะมันมีเรื่องราวเรื่องประเด็นด้วยบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาระหว่างคุณกับเขาอะที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งแอบนอกลู่นอกทางแอบคิดไม่ซื่อหรือเปล่านะคะหรือทำตัวเหลวไหลสักนิดนึงมันก็เลยแบบว่าทำให้อยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่สามารถทำอะไรได้แล้วอีกอย่างหนึ่ง เขาเริ่มรู้หัวใจของตัวเองค่ะอย่างน้อยๆ นะคะเขารู้ในหัวใจของตัวเองแน่ๆปัจจุบันนี้ว่าเขาคิดถึงคุณยังอยากติดต่อพูดคุยกับคุณเท่านั้นเองนะเดี๋ยวมาดูบทสรุปนะคะ ว้าว ความรักความมั่นคงที่ชาววันพุธยังมีให้เขานะคะเราก็เลยเห็นว่าต่อให้คุณพยายามทำตัวหรือว่าพยายามลืมเขาหรือพยายามชิลๆแค่ไหนแต่เรามองว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดอะคิดอยู่นะ ที่คุณไม่มีทางออกอะค่ะ แล้วก็คุณก็ไม่มีทางเลือกด้วยจากเหตุการณ์ตรงนี้แต่เรายังมองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างในความคิดของคุณที่ยังไงเสียคุณก็ยังรอคอยการกลับมาของเขาเพราะคุณก็คิดว่าเขาก็คือคนที่คุณรักนะคะคนที่คุณพร้อมที่จะลงเอยคนที่พร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกันไปนะคะแล้วเราก็มองเห็นว่าไม่แน่นะเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีสำหรับชาววันพุธก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่า ยังไงเสียสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจอ่ะ มันก็ไม่ได้หนีไปไหนจากคุณหรอกค่ะเขาบอกว่าสิ่งที่ถ้าคุณยังมั่นคงในความรักแบบนี้นะ เร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีคนรักของคุณจะเริ่มจะกลับเข้ามาในชีวิตแล้วก็มาเขาบอกว่าอย่างน้อยๆก็จะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะในความคิดแบบนี้นะที่เห็นนะคะ เพราะมองเห็นการกลับมานี่ ด้วยความที่หนึ่งนะความมั่นคงแต่เรามองเห็นความมั่นคงจริงค่ะ ต่างคนนะเอาตรงๆนะต่างคนก็ต่างหาใครมาแทนที่ไม่ได้นะคะต่อให้พยายามแล้วก็ตามทีเถอะเนี่ย ชาววันพุธเองก็คิดว่าเขาก็คือคนเดียวในหัวใจของคนเดียวของคุณเท่านั้นแหละที่คุณถ้าคุณจะลองใช้ชีวิตอยู่กับใครสักคนช่วงนี้ก็ต้องยังเป็นเขาอยู่ยังไม่มีใครมาแทนที่เขาได้นะคะ โอเคนะเขาสรุปให้คุณแบบนี้นะก็ยังโอเคนะเขาบอกว่าเมื่อไรตราบใดที่คุณยังมั่นคงอยู่เนี่ย ก็จะเป็นเขานั่นแหละค่ะที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เดี๋ยวมาดูแนวโน้มมาดูคนโสดดีกว่าแนวโน้มไม่เอาละพอสรุปให้ละ โอเค เดี๋ยวดูคนโสดบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไง คนโสดนะคะคนโสด ปัญหาหัวใจยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยคนโสด มีคนเข้ามาขายขนมจีบให้คุณนะ อย่างน้อยๆก็น่าจะมีคนเข้ามากระแสะละค่ะเพียงแต่ว่าปัญหาของคุณน่ะมันก็คือคุณไม่ได้เป็นคนที่เปลี่ยนใจอะไรง่ายๆอ่ะที่เรามองเห็นตรงนี้นะ มีนะคะมีคนเข้ามา แต่เราก็ยังเห็นว่าคุณ เรียกว่าอะไรดีอ่ะ คุณไม่มีการเปลี่ยนใจอะไรง่ายๆจากคนเดิมเลยในหัวใจของคุณคุณยังคิดถึงแต่คนเดิมอยู่เลยค่ะนะคะ คนโสดดูดีๆนะคะมีค่ะมีคนธาตุลมเข้ามา ธาตุลมธาตุดินค่ะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะมาจีบคุณน่ะ ชาววันพุธนะ โอเค เขาบอกว่า อะไรก็ตามที่อยู่ในใจของคุณเนี่ยถ้าคุณสลัดได้นะคะเรามองเห็นว่า อาจจะมีการนะคะตกลงพูดคุยกันตกลงปลงใจเป็นแฟนกันก็เป็นไปได้นะถ้าคุณโสดแท้ๆนะ ลองดูค่ะมองว่าเร็วๆนี้น่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณนะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง มาเติมเต็มชีวิตของคุณได้นะ หรือมีเข้ามาแล้วก็เป็นไปได้นะคะ แต่เราเห็นว่าหัวใจของคุณน่ะคนยังเหมือนกับว่าตัวคุณน่ะมีความรู้สึกว่าโอเคฉันมีค่ามากพอฉันเพิ่งโดนอะไรเก่าๆมาฉันเพิ่งโดนอะไรไม่ดีมาฉันเพิ่งโดนเทมาอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณแบบว่า เริ่มมองเห็นคุณค่าตัวเองยังไม่อยากจะมอบหัวใจให้ใครแบบเล่นๆแล้วอีกต่อไปอะค่ะถ้าจะเจอก็ต้องเจอความรักที่มั่นคงที่เขามองบอกคุณแบบนี้นะคะคุณแค่ว่าและอีกอย่างหนึ่งประเด็นเลยนะคะโสดเนี่ยแต่โสดไม่จริงนะเนี่ยบางคนอะโสดแบบเศร้าอะโสดแบบคิดถึงคนเก่าอยู่เขาบอกว่าอะไรก็ตามนะคะ ประเด็นในหัวใจของคุณเลยคุณยังรู้สึกเหนื่อยล้ากับในเรื่องของความรักและคุณก็ยังแอบรอคอยใครบางคนอยู่ด้วยนะตรงนี้ที่เห็น แอบรอคอยใครบางคนจริงๆค่ะนะคะคนที่ห่างเหินกันไปรอการกลับมาของเขา คุณบอกว่าชีวิตคุณน่ะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นรักใครใหม่อะค่ะมันรู้สึกมันเหนื่อยล้ามันรู้สึกว่ามันไม่อยากจะเสียความรู้สึกไปนะคะไม่อยากจะเสียคุณค่าความเป็นของความเป็นตัวของตัวคุณเองไปตรงนี้ที่เขาบอกมานะแต่มีคนเข้ามานะคะคุณ คนเข้ามากระแสะ เราใช้คำว่ากระแสะดีกว่า แต่ถ้าคุณโสดสนิทไม่ได้คิดถึงใครเนี่ยคุณลองเปิดใจคุยนะคะเขาบอกว่าความสุขจะเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ ว้าว อาจจะเป็นการพบเจอกันในลักษณะที่หนึ่ง คนมีตำหนิหรือเปล่าไม่รู้สองเพื่อนฝูงชักจูงเข้ามา อาจจะมา ในลักษณะคบหาดูใจแต่เรามองว่าคุณพยายามอยู่เฉยๆอยู่นิ่งมากกว่า <laughs> คุณบอกคุณเลือกเองดีกว่าคุณบอกว่าคุณอะเลือกได้อยู่ได้อยู่คนเดียวฉันก็อยู่ได้นะคะฉันยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจยอมรับใครเพราะว่าค่าตัวเองมีมากเพียงพอและอีกอย่างหนึ่งคุณมีทิฐิในเรื่องของความรักมีทิฐิในเรื่องของอดีตที่ผ่านมาที่ว่า มันเป็นแผลในใจลึกๆนะคะเป็นแผลในใจลึกๆแล้วในใจของคุณอะเรามองเห็นว่าคุณยังคงคิดถึงใครบางคนเท่านั้นเองแต่ ให้คุณ เรียกว่าให้คุณจะกลับไปหาคนเดิมไหมเรามองว่าคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณอยู่แบบ หล่อๆสวยๆรวยๆอะนะคะชาววันพุธนะ พยายามปลงเรื่องความรักอะเหมือนกับทำไมมีความรู้สึกของคุณเหมือนกับพยายามจะคิดว่า รักแท้ไม่มีจริงหรอ เนี่ยมันขึ้นมาแบบเนี้ย แต่เราเห็นว่ามีนะคะคุณมีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาค่ะนะคะ แค่ว่าคุณบอกว่ารอเวลาคุณเต็มร้อยก่อนหัวใจคุณเข้มแข็งมากพอก่อนคุณค่อยยอมเปิดใจเพราะตอนนี้คุณยังไม่ยอมเปิดใจให้ใครเลยคุณพยายามอยู่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแบบสบายๆได้ค่ะมีงานที่มั่นคงทำมีเงินเข้ามาอันนี้คุณก็พอใจแล้วอะไรประมาณนี้นะที่ในความรู้สึกของคุณและอีกอย่างหนึ่งคุณก็กักตัวเองเพื่อรอคอยอดีตด้วยนะคะรอคอยอดีตเท่านั้นโอเคนะคะคลิปนี้ของชาววันพุธก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ไว้ติดตามคลิปความรักของราศีธาตุนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ